มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สิบสอง หยุดพักก่อนนะ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เสี่ยงดวง Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สาม ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double แปด
หยุดพักก่อนนะ
ตาฉันแล้ว หนึ่ง สร้างแลนด์มาร์ค สี่ เสี่ยงดวง Double สอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว